สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม ขอให้พี่ๆทุกท่านครับมีความสุขครับในปีใหม่ 2568 ปีนี้ครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการมีเงินมีทองร่ำรวยเงินทองครับจากเฮียปั้นทันเกมครับวันนี้ครับวันที่4มกราคมครับผมมีมาฝาก7คู่อย่างเช่นเคยครับคู่แรกครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านนิวคาสเซิล คู่ที่2ครับเป็นทางด้านแมนซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่ที่3ครับเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชลซี คู่ที่4ครับเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่5ครับเป็นทางด้านบอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเอเวอร์ตัน คู่ที่6ครับเป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเบรนท์ฟอร์ด และคู่ที่7ครับเป็นทางด้านไบรตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปืนใหญ่อาร์เซนอล ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียมกระเป๋านาฬิกาลำโพงและอื่นๆอีกมากมายครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับสมาชิกในกลุ่มของเฮียปั้นทันเกมเพื่อเป็นการขอบคุณที่ติดตามเฮียปั้นทันเกมมาตลอดใครสนใจครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านนิวคาสเซิลครับคู่นี้ครับเตะกันตอนทุ่มครึ่งครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อเสมอ สถิติการเจอกัน5นัดล่าสุดของ2ทีมครับนิวคาสเซิลครับชนะ4ครับและเสมอกันไป1เกมนัดล่าสุดครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสุดมันครับที่2-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับสเปอร์ครับแข่ง19ครับชนะ7เสมอ3แพ้9ได้41เสีย28มี24คะแนนอยู่ที่11ของตาราง ส่วนด้านนิวคาสเซิลครับแข่ง19ครับชนะ9เสมอ5แพ้5ได้32เสีย21มี32คะแนนอยู่ที่5ของตาราง วันนี้ครับสเปอร์ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านโซรันกี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านซอนฮึงมินครับกับจอห์นสันครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกส่วนด้านนิวคาสเซิลครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านโกดอนครับอีซักครับแล้วก็เมอร์ฟี่ครับยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม5นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสเปอร์ครับชนะ2เสมอ1แพ้2นัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอวูฟแฮมตันไปได้แบบสุดมันครับที่2-2 ส่วนด้านนิวคาสเซิลครับชนะหมดทั้ง5เกมครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสบายๆครับที่2-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มยังไม่คงที่เท่าไหร่ครับและวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านโรดิโก้ครับที่ติดโทษแบนครับลงช่วยทีมไม่ได้และตัวเจ็บอีกมากมายครับน่าจะมีปัญหาในการจัดตัวรับมือกับทีมเยือนอย่างแน่นอนครับส่วนด้านนิวคาสเซิลครับโชว์ฟอร์มเก่งครับ5นัดล่าสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะทั้งหมดครับและนัดล่าสุดครับไปอัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านมาที่2-0ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับคงยังไม่ไหวครับเพราะทีมยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านแมนซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ คู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับลบ 1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเป็นทางด้านแมนซิตี้ครับชนะรวดทั้ง 5 เกมครับนัดล่าสุดครับเวสต์แฮมครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้ครับที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับแมนซิตี้ครับแข่ง 19 ครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 6 ได้ 32 เสีย 26 มี 31 คะแนนอยู่ที่ 6 ของตาราง ส่วนด้านเวสต์แฮมครับแข่ง 19 ครับชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 8 ได้ 23 เสีย 35 มี 23 คะแนนอยู่ที่ 13 ของตาราง วันนี้ครับแมนซิตี้ครับมาในแผน 3-2-4-1 ครับมีทางด้านฮาแลนด์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านฟิลโฟเดนครับกับซาวินโยครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านเวสต์แฮมครับมาในแผน 4-5-1 ครับมีทางด้านโบเว่นครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเอเมอร์สันครับกับคูดุสครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ที่2-0 ส่วนด้านเวสต์แฮมครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านโดนลิเวอร์พูลถล่มไปที่5-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับคืนฟอร์มเก่งมาแล้วครับนัดล่าสุดครับออกไปเยือนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะไปที่2-0ครับและล่าสุดครับได้รับข่าวดีครับจอห์นสโตนครับกับรูเบนดีอาร์ครับลงมาวอร์มร่างกายได้แล้วครับน่าจะ 5-6 วันครับน่าจะลงซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วส่วนด้านทีมเยือนครับหนักหน่อยครับฟอร์มเริ่มตกลงทุกทีครับนัดล่าสุดครับก็โดนลิเวอร์พูลถล่มไปที่5-0ครับและนัดนี้ครับต้องมาเจอกับทางด้านแมนซิตี้ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านทำได้อย่างแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 ครับคู่ที่ 3 ครับเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชลซีครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามเซลเฮอร์พาร์คสเตเดียมครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับลบ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเชลซีครับชนะ 4 ครับและเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเชลซีครับเปิดบ้านเสมอไปแบบน่าเสียดายครับที่1-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับคริสตัลพาเลซครับแข่ง 19 ครับชนะ 4 เสมอ 8 แพ้ 7 ได้ 20 เสีย 27 มี 20 คะแนนอยู่ที่ 15 ของตาราง ส่วนด้านเชลซีครับแข่ง 19 ครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 38 เสีย 23 มี 35 คะแนนอยู่ที่ 4 ของตาราง วันนี้ครับคริสตัลพาเลซครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับมีทางด้านมาเชต้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเอเบเลซี่ครับกับอิสมาลาซานครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านเชลซีครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเอ็นคุนคูครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านจอร์ฟิลิกครับกับมาดูเอเก้ครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ที่2-1 ส่วนด้านเชลซีครับชนะ2เสมอ1แพ้2นัดล่าสุดครับออกไปแพ้อิปสวิชแบบช็อกแฟนบอลครับที่2-0 คู่นี้ครับทีมเยือนครับฟอร์มหลุดไปเองครับ3นัดล่าสุดครับยังไม่ชนะใครเลยครับตั้งแต่ไปเสมอเอเวอร์ตันมาที่0-0ครับตั้งแต่นั้นครับฟอร์มเก่งก็หายไปเลยส่วนทางเจ้าบ้านครับฟอร์มก็ยังทรงตัวอยู่ครับและวันนี้ครับต้องมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชลซีครับที่ต้องการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาครับและความมั่นใจครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับต้องเจองานหนักอย่างแน่นอนครับเพราะต้องรับความกดดันครับต่อให้เป็นเจ้าบ้านก็ตามครับวันนี้คงจะเหนื่อยอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่4ครับไปทางด้านแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามวิลล่าปาร์คแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับลบ 1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับวิลล่าครับชนะ 3 ครับเลสเตอร์ชนะ 1 และเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเลสเตอร์ครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่2-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับแอสตันวิลล่าครับแข่ง 19 ครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้ 28 เสีย 31 มี 29 คะแนนอยู่ที่ 9 ของตารางส่วนด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับแข่ง 19 ครับชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 11 ได้ 22 เสีย 42 มี 14 คะแนนอยู่ที่ 19 ของตาราง วันนี้ครับแอสตันวิลล่าครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านวัตกินครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านโรเจอร์ครับกับเบลลี่ครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุก ส่วนด้านเลสเตอร์ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีเจมมี่วาร์ดี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีมาวินดีดี้ครับกับฟากุนโดครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอไบรตันไปแบบสุดมันครับที่2-2 ส่วนด้านเลสเตอร์ครับเสมอ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านโดนแมนซิตี้อัดไปที่2-0 คู่นี้ครับฟอร์มไม่ดีกันทั้งคู่ครับและวันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านจอห์นดูรันครับกับโรเจอร์ครับที่ติดโทษแบนครับลงช่วยทีมไม่ได้ส่วนด้านทีมเยือนครับได้รับข่าวดีครับเจมมี่วาร์ดี้ครับที่นัดที่แล้วครับไม่ได้ลงครับนัดนี้ครับลงมาช่วยทีมได้แล้วครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนครับทีมดูพร้อมมากกว่าครับกับเรทที่เปิดมาด้วยครับน่าจะมีขวัญและกำลังใจที่จะมีแต้มกลับบ้านไปอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-2 ครับคู่ที่5ครับเป็นทางด้านบอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเอเวอร์ตันครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามไวซอนซิตี้สเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับบอร์นมัธครับชนะ 3 ครับเอเวอร์ตันชนะ 2 นัดล่าสุดครับเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่3-2 ตารางคะแนนล่าสุดครับบอร์นมัธครับแข่ง 19 ครับชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 5 ได้ 29 เสีย 23 มี 30 คะแนนอยู่ที่ 7 ของตาราง ส่วนนั้นเอเวอร์ตันครับแข่ง 18 ครับชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 7 ได้ 15 เสีย 24 มี 17 คะแนนอยู่ที่ 16 ของตาราง วันนี้ครับบอร์นมัธครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเอวานุสันครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านเซมินโยครับกับเดวิดครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนด้านเอเวอร์ตันครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านอิลิมานครับกับอาร์เมนโดครับแล้วก็แจ็คแฮร์ริสันครับยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบอร์นมัธครับชนะ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอฟูแล่มไว้ได้ที่2-2 ส่วนด้านเอเวอร์ตันครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ฟอเรสต์ไปที่2-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับตัวเจ็บเยอะมากครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทีมเยือนครับมีโอกาสแบ่งแต้มออกไปครับหรือไม่ก็พลิกล็อกกลับมาชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่ 6 ครับเป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามเซนต์แมรี่ แฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อเสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเซาท์แฮมป์ตันครับชนะ 1 ครับเบรนท์ฟอร์ดครับชนะ 4 นัดล่าสุดครับเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้สบายๆครับที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับเซาท์แฮมป์ตันครับแข่ง 19 ครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 15 ได้ 13 เสีย 39 มี 6 คะแนนอยู่ที่ 20 ของตารางส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดครับแข่ง 19 ครับชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 15 ได้ 33 เสีย 35 มี 24 คะแนนอยู่ที่ 12 ของตารางวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันครับมาในแผน 3-4-1-2 ครับมีทางด้านอดัมครับกับโอซูอาชูครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดครับมาในแผน 4-3-1-2 ครับมีทางด้านวิซานครับกับเอมโบโมครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันครับเสมอ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้คริสตัลพาเลซที่2-1 ส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านโดนอาร์เซนอลอัดไปที่3-1 คู่นี้ครับฟอร์มแย่กันมาทั้งคู่ครับและก็ตัวเจ็บพอๆกันครับวันนี้กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าไปทางด้านกำแพงดีกว่าครับน่าจะทำกำไรได้อย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 0-0 หรือไม่ก็ 1-0 ครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านไบรตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งครับที่สนามฟังเกอร์สเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับลบ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับไบรตันครับชนะ 1 ครับอาร์เซนอลชนะ 3 และเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่1-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับไบรตันครับแข่ง 19 ครับชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 4 ได้ 29 เสีย 28 มี 27 คะแนนอยู่ที่ 10 ของตาราง ส่วนด้านอาร์เซนอลครับแข่ง 19 ครับชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 2 ได้ 38 เสีย 17 มี 39 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตารางวันนี้ครับไบรตันครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านจอเปโดรครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีด้านไซมอนครับกับกูด้าครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านอาร์เซนอลครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านมาติเลลี่ครับเคซุสครับนวานเนลี่ครับยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านไบรตันครับเสมอ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอแอสตันวิลล่ามาได้แบบสุดมันครับที่2-2 ส่วนด้านอาร์เซนอลครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ที่3-1 คู่นี้ครับทีมเยือนครับฟอร์มดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านเวลเบกครับแล้วก็เจมินเนอร์ครับแล้วก็เฟอร์กูสันครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับส่วนด้านทีมเยือนครับวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านเบนไวท์ครับแล้วก็ซาก้าครับแล้วก็สเตอร์ลิงครับแล้วก็ฮาวเวตครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บครับกับ rate ที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับน่าจะยันได้ครับเต็มที่ครับก็แค่1ลูกครับไม่น่าจะเกินกว่านี้ครับหรือไม่ก็ยันเสมอไว้ได้สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-2 ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับไปทางด้านนิวคาสเซิลครับคู่ที่2ครับไปทางด้านแมนซิตี้คู่ที่3ครับไปทางด้านเชลซีคู่ที่4ครับไปทางด้านเลสเตอร์ซิตี้คู่ที่5ครับไปทางด้านเอเวอร์ตันคู่ที่6ครับไปที่กำแพงต่ำ2ลูกคู่สุดท้ายครับไปทางด้านไบรตันได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว VIP สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ